นักลำไปละอ่อนเนี่ย
ครับ ตอนนี้ก็เรากำลังมาน้ำตกก้อครับ น้ำตกก้อหลวง ชมภาพบรรยากาศไป
เดี๋ยวรายงานเมียเป็นระยะของเรานะเมียหมอเมียมาตัวเหียค่ะ
<laughs>
ตัวยังหมอเมียตัวมาตัว
จริงมันก็เตียวบ่ไก่ครับ แต่บางคนมันบอกว่าเตียวไก่
อ๋อ
ไข่ข้อมันบ่ค่อยดีละ
เมียตัวเลยไหม
<laughs>
เมียที่ไหนนะไขข้อดีเลย
หาว่าไอ้กี้ปุ่น
ไหนก็บ่ฮู้เรียกอ่ะ
โอ้เหมือนบรรยากาศนี่เปลี่ยนไปหนักเลยครับ จากที่ผมเคยได้มาเป็นเช้าปีละ
เล่นแทงพื้นที่สำหรับปิ้งย่าง
เออโคตรห่าเว้ย
นะเล่นได้เลย
เออแม่นเรามาถามรายละเอียด
แล้วเราสมควรจะเปลี่ยนพื้นให้ละ
เออก็เอารถมารถโยนมากะเฮ้ย
ต้องเบรกวัวของเรานะ
ฮะตอนนี้เสียวขึ้นเนินแล้วจะมีคนบ่นแล้ว
มันขึ้นกันเลยนะปวดมาเลยอ่ะ
ตัวหล่นไปอยู่หน้าทายลงมาแล้ว
เออคนไขข้อดีกับไปก่อนเลยป่ะนะโล
ไม่รู้
หายใจลึกๆอ่ะ มันเป็นเทคนิคอ่ะ
บอกโยกแฮมโอ้คุณข้อเข่านี่โอ้ยแข็งดีแน่
ครับสำหรับวิดีโอชุดที่หนึ่งนี่ก็ขอพักเพียงแค่นี้
เพราะว่าคนมายายอุ้มหมอละ
ขอยั้งหายใจกันก่อน แต่ละคนนี่พอละ
คนคนไทยนะเหรือเปิ้ล
<laughs> อืม
อะไรให้พูดเลย